ทุกคนนูปิงซูของเรานะคะ ไอตานูปิงซูที่มามีอ่าพยายามรักษาเรื้อนใช่ไหมมันก่อนแล้วมามีก็พยายามมากเลยเนาะหาวิธีต่างๆเนาะ ทีนี้ค่ะนูปิงซูอะค่ะเขามาหายกับขมิ้น ขมิ้นกับน้ำมันมะพร้าวแต่มามีก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามามีใส่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะลำโพงให้ด้วย เพราะตอนที่ไม่ใส่ลำโพงอะค่ะฉีดสเปรย์ก็หายอยู่สเปรย์เรื้อนอะแต่เขาเกาไงเขาเกาแล้วพอทีนี้มันก็ลามทุกคน หมามีก็เลยใช้เป็นสูตรเดียวกับน้องตินตินทาขมิ้นแล้วก็น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ใช้วิธีแบบใส่บังโคลนให้เนาะใส่ลำโพงให้แล้วเขาก็หายทุกคนหายแล้วเห็นไหมไม่ใช่แค่หายธรรมดานะ อ่ามีขนงอกมาแล้วหายมาหลายวันแล้วนะ นูปิงซูหายมาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะ นี่วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะว่านูปิงซูหายแล้ว หน้าก็จะเหลืองๆหน่อยนะทุกคน <laughs> ทำไมอะครับรอวันก่อนอะเขาเป็นแบบเป็นเยอะมากนะทุกคนมันลาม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 แต่ตอนนี้หายหมดเลยนี่นี่นี่หายหมดเลย เกลี้ยงกริบดูนะสิไอ้หนู หายแล้วหายแล้วครับ